สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD นะครับ Interceptor 650 รถคันนี้เป็นปี 2020 เลขไมล์วิ่งเพียงหลักพันเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียวอีกแล้ว ใครหาอยู่สำหรับสีนี้ นี่คือสีส้มคันแรกที่เข้ามาสำหรับรุ่นนี้นะ เอาเป็นว่ามาดูกันว่ารถคันนี้จะสวยแค่ไหน เลขไมล์เท่าไหร่มาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ นี่วิ่งมาอยู่ที่ 2,103.7 กิโลเมตรเท่านั้นนะกุญแจให้มาครบนะครับ นะครับแผงคอเดิมนะครับ แผงคอบนเดิมหัวโช้คเดิมสวยนะครับ นี่ตุ๊กตาแฮนด์เดิมไม่มีรอยนะครับ นี่มีสวิตช์เปิดปิด ไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ เป็นออปชั่นเสริมประกับไฟฟ้าตัวหนังสือไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์เดิมๆนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็นี่ครับ ประกับคันเร่งครับตัวหนังสือไม่มีเรือนราง มือเบรกเดิมครับ ไม่มีคดไม่มีงอ คันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ เป็นสีส้มเดิมไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบแน่นอน เบาะนั่งเดิมครับ ลาย diamond cut แบบนี้ ไม่มีขาดไม่มีรูนะคะมา ด้านหน้าครับ โดดเด่นด้วยชิวหน้าแตกนะครับ จาก ROYALENFIELD เบิกศูนย์มาเลยโคมไฟหน้าเดิมใสสวยนะฮะไม่มีรอยหิน คันนี้มียางกันฝุ่นมาให้ด้วย แล้วก็นี่ครับไฟสปอตไลท์คู่หน้าเป็นอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมขึ้นมา บังโคลนหน้าเดิมครับ ยางหน้าเดิมครับจาก Pirelli Phantom เดิมติดรถจากศูนย์เลยครับล้อหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับ นี่ฮะดุมล้อสวยกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาไม่มีรอยหินเห็นไหมครับ คันนี้มาพร้อมกับการ์ด oil แต่งนะครับเป็นงานอลูมิเนียมสวยงามครับ ด้านล่างครับมี skid plate กันกระแทกด้านล่างด้วยนะฮะแล้วตัวนี่ฮะไม่พอครับมี crash bar นะครับกันแคลงมาให้ด้วย ตัวท่อนะครับด้านหน้าไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวครีบเครื่องเต็มไม่มีแตกหักแน่นอนแข้งเครื่องฝั่งขวา ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ นะครับขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอพักเท้าเดิมไม่มีแตกหักยางเต็มนะครับอันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมอยู่เรามาฟังเสียงท่อกัน นะครับ รอบเดินเบานิ่งนะครับอัตราเร่ง นะครับ นี่ครับ ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์ นี่ครับนิ่งๆเลย รอบเครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างแน่นอน จานเบรกด้านหลังครับเต็มๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับขอบล้อด้านหลังนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเต็มจาก Pirelli Phantom เช่นเดียวกันทั้งหน้าและหลังเลย นะฮะบั้นท้ายเดิมครับนี่ครับไฟท้ายเดิมบังโคลนหลังเดิมครับ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับศูนย์ตรงแน่นอนรถคันนี้ไม่เคยมีล้มแล้วก็ล้มแปะด้วย ฝั่งซ้ายครับยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆแบบนี้อยู่นี่นะครับตัวท่อเดิมสวยนะครับไม่มีรอยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย นะครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่มีคดไม่มีงอแคนเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวตัวเครื่องแห้งใสเหมือนรถใหม่ อ่ะมาดูฝั่งซ้ายบ้างบินหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับดูครับแห้งๆใสๆเนียบๆตามสไตล์ Thundersuperbike พระราม 5อยู่แล้วนะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยจริงๆสัมพันธ์กับด้านขวาเลยอ่ะด้านขวาไม่มีนี่เป็นดิสหน้าเดียวดิ ไม่เป็นร่องครับเป็นแค่รอยอย่างเดียวเอาละฮะเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า ROYALENFIELD Interceptor 650 คันนี้ สีส้มสภาพป้ายแดงนะฮะใครหาอยู่ตอนนี้จะมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับเพิ่งเข้ามา รีบเลยฮะอย่าช้าถ้าช้าอดแน่นอนแล้วเจอกันที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ